ใครจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ ต่างจิตต่างใจหลากหลายแง่ เลือกแค่ต่าง ประสบการณ์ จะเป็นคนดีหรือชั่ว เป็นคนกลัวหรือกล้า ไม่ว่าอะไรกัน
Entertain Talk EP 2 มาแล้วนะคะ ยังคงอยู่กับคุณซ้งแล้วก็มีแขกอีกคนนึง ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่ามีความเกี่ยวพันกันยังไง แต่ว่าให้น้องต้นช่วยแนะนำตัวก่อนค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมต้น 32 October ครับ จากค่าย Classyrecords เหมือนกันครับ
เรามาพูดถึงเรื่องของการทำเพลงก่อนนะคะ
ทำงานเพลง
ก่อนที่จะมาเจอต้นแล้วก็ มาทำเพลงคู่กันเนี่ยคือคุณซ้งหลังจากที่เราเล่าใน
ตอนนั้นทำอัลบั้มเดี่ยว
EP แรกไปค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ตอนนั้นค้างอยู่ที่ว่าได้ทำเข้าสตูดิโอครั้งแรกกับค่าย Stone Entertainment นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือเว้นไปเลยนะครับ ก็ได้มีโอกาสไป ขึ้นเป็นคอรัสให้กับพี่ๆในวงการ
ค่ะ
ขึ้นคอนเสิร์ต 25 ปีมนต์เพลงคาราบาว
โอ
อันนี้ใหญ่เลย้นะครับ มันก็เหมือนกับเป็นการฝึกฝนที่เราได้ร้องคอรัสให้กับศิลปินที่อยู่เบื้องหน้า
ค่ะ
เยอะๆนะครับ แล้วก็ขึ้นคอนเสิร์ตให้พี่ตุ๊กวิยดาให้ฟอร์ดให้พี่บีอะไรเงี้ยครับ
หลังจากนั้นที่เราเว้นวรรคไป
ครับ
แล้วก็คือมาอยู่ที่คลาสซี่เลยไหมคะ
ใช่ครับ
โดยที่ตอนนั้นคือเข้ามา ในการเป็นศิลปินเดี่ยวเลยหรือว่าเข้ามาเริ่มต้นจากการรวมอัลบั้มก่อน
ก็ ทำอัลบั้มเลย คือไม่ใช่
ค่ะ
คือคุณป๊อกตอนนั้นที่ยังไม่ได้เข้าคลาสซี่เนี่ยเขาชวนไปร้องอัลบั้มแจ๊สก่อน
ค่ะ
ชื่อ Jazz After Hour ก็ไปร้องไว้หนึ่งเพลงก่อนครับ และหลังจากนั้นค่อยทำอัลบั้มเต็ม
ก็เข้ามาเป็นศิลปินของคลาสซี่เลยแล้วก็เป็นจุดที่มาเจอต้นใช่ไหมคะ
คลาสซี่เรคคอร์ดใช่ครับ ได้มาเจอต้น 32
ครับใช่
แต่ต้นเนี่ยคือก่อนที่จะเข้ามาเป็นศิลปินคลาสซี่นี้ก็เรียกว่าอยู่ในวงการแหละไม่ได้หนีไปไหนไกลเลย
ประมาณนั้นครับ
ค่ะทำอะไรมาบ้างคะ
ผมเป็น sound engineer ครับ
ค่ะ
อยู่ที่ ตึกใหญ่ตึกหนึ่ง <laughs> ครับ
<laughs> เป็นที่รู้จักกันค่ะ
ครับครับ ระหว่างที่เป็น sound engineer ผมก็ทำเพลงไปด้วย ทำเพลงแบบตุ๊ปะตุ๊เป๋กันมากับวง
อืม
32 October ครับ
ค่ะ
ครับ ก็ออกมา ก่อนที่จะมาอยู่ Classy เนี่ยผมทำกันมาสองอัลบั้มแล้ว ก็ทำเองจัดจำหน่ายเองอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ได้มามีโอกาสมาเจอพี่ป๊อก Classyrecords
อันนั้นคือต้นก็เป็นนักร้องเลยถูกไหมคะที่อยู่กับวง
ครับ ใช่ครับ
เล่นกีตาร์ด้วย
ใช่เล่นกีตาร์ครับ
เล่นกีตาร์ด้วย
อ๋อเล่นกีตาร์ด้วย
นักร้องแต่งเพลง
แต่งเพลงด้วย
ครับ
และเห็นเสียงนุ่มๆอย่างนี้
เสียงนุ่มๆด้วย
มีอาชีพเป็น
เป็น announcer เลยครับ
อีก แล้วหลังจากนั้นคือได้เข้ามาอยู่ที่ค่ายคลาสซี่ยังไงคะ
ก็จากการ ที่พี่ป๊อกชวนมาอยู่เนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ชวน 32 มาอยู่ทั้งค่ายเลย เอ้ยทั้งวงเลย
อ๋อค่ะ
ครับ แล้วก็มาทำ Classy เนี่ยเพลงแรกคือสายฝนแห่งน้ำใจในอัลบั้ม 9 ครับ
แล้วก็พอเราดังแล้วเราก็แยกวงหรือ
ไม่แยกครับไม่แยก
ยังไม่แยกยังไม่แยกยังไม่แยก
ไม่แยกครับ
คือคลาสซี่เนี่ยมักจะมีอัลบั้มที่เป็นรวมนักร้องเยอะ
ค่ะ
เนื่องจากว่า ใช้คอนเซปต์ของตัวเพลงแล้วก็เชิญศิลปินมาร้องมีทั้งศิลปินนอกค่ายศิลปินในค่าย
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็เลยทำให้มีโอกาสได้ร่วมงานกันอยู่เป็นประจำใช่
อ๋อก็คือได้เจอแล้วก็อยู่ใน
ได้เจอ
ใช่ครับ
อัลบั้มที่รวมกันอยู่
ครับ
ใช่ครับแล้วก็อีกโปรเจกต์ที่สำคัญคือมีคลิปทูบ
แล้ว
อ่า
Classy เราจะเรียกว่าคลิปทูบคือการแลกเพลงกันร้องในค่าย
อื
คลาสซี่ซิง
นะครับ
ม
คลาสซี่ ครับ
Classy Sing Classy แล้วก็จะมีนักดนตรี ง่ายๆอาจจะมีเปียโนหรือว่าเป็นกีตาร์แล้วก็เอานักร้องมาแจมแจมกัน
ค่ะ
ก็บังเอิญล่าสุดก็เป็นคู่เราเขาได้เล่นกีตาร์แล้วผมได้เป็นนักร้อง
อ่า
อ๋
แล้วผมก็ร้อง
แต่ร้องเพลง
อ
คอรัสให้เขา
คนอื่นนะ
อ่า
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเคมีลงตัวคือเสียงด้วยเนื้อเสียงมันไปด้วยกันได้อยากจะทำอัลบั้มที่มันมีดนตรีไม่ต้องเยอะน้อยๆชิ้นร้องกันง่ายๆหิ้วกีตาร์ไปตัวหนึ่งก็ได้แล้วก็รับงานได้แล้วอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
รวมถึงคนฟังก็สามารถร้องตามเล่นตามได้ง่ายๆอะไรเงี้ยครับ
ก็เลยเกิดเป็นคู่ดูโอ
เป็นอัลบั้มต้นทรงใช่ครับ
ต้นทรงขึ้นมา
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะตอนนั้นคือแล้วแต่ละคนเนี่ยชอบดนตรีเหมือนกันไหมแต่ละแนว
ก็ถือว่าใกล้เคียงก็เป็นเพลงป๊อป
ฮะเป็นเพลงป๊อปที่เป็นส่วนใหญ่
เพลง easy listening ฟังง่ายๆสบายๆ
แล้วพอเราเลือกที่จะจับคู่กันแล้วเราได้คุยกันยังไงอะคะในการที่เราจะทำเพลงของเรา
หลักๆใช้แนวเพลงมากกว่าว่าอัลบั้มนี้ระวังจะพูดถึงอะไร
ใช่
อัลบั้มชุดนี้น่าจะเน้นในเรื่องของการใช้ชีวิตของคนมากกว่า
เพราะ ใช่ประมาณนั้นครับ
นะครับเพราะว่าเรา มันเหมือนว่าเราสองคนเองก็ผ่านการร้องเพลงอะไรมาเยอะครับ
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าอยากจะให้อะไรกับคนฟังบ้างในเพลงที่เราจะสื่อออกไปครับ
ค่ะ ชื่ออัลบั้มชุดแรกก็คือเป็นชื่อ
Ton of Song
ตอนสองซองครับ
ค่ะ
คือเราจะพยายามไม่ใช่พยายามหรอกว่า <laughs> เราอยากจะบอกว่าพวกเราสองคนร้องเพลงมาเยอะแล้วมีหลายๆเพลงที่อยากจะถ่ายทอดให้นะครับก็จะมี
เราผ่านอะไรมาบ้าง
โดยที่
เพลงแต่งใหม่ด้วยแล้วก็มีเพลงที่แต่งกันเองขึ้นมาใหม่นะครับมีเพลงที่อยู่ใน
อืม
ค่ายอยู่แล้วแล้วก็มาร้องใหม่
แล้วเราได้มีส่วนร่วมตรงไหนของอัลบั้มบ้างคะของทั้งสองท่านเลย
หลักๆคือแต่งเพลงใหม่
แต่ง
นะครับต่างคนต่างมีเพลงใหม่เข้ามานะครับแล้วก็
ส่งก็จะมีเนื้อ
เราแต่งเพลงเองด้วย
ผมจะ
เพลงมา
ใช่ไหมคะ
มีเนื้อเพลงมาด้วยทางนี้ก็มีเนื้อมา
ด้วยครับ
อืม
ด้วยนะครับแล้วก็ทางนี้ก็จะเล่นกีตาร์
อืม แล้วผลงานที่ออกมาเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้อัลบั้มเพิ่งวางจำหน่ายเพิ่งมาเมื่อ
Pre-order
pre-order นะครับ
ครับ
อืม
ประมาณเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ตอนนี้คือถ้าจะหาซื้อหรือว่า ใครอยากจะฟังก่อนเพื่อที่จะตัดสินใจอย่างเงี้ยคือ
ถ้าฟังตอนนี้ก็ใน YouTube ก็มีให้ฟังนะครับชื่อเพลงว่า
ค่ะ ก็ search หาได้เลย
เราไม่ว่าอะไรกัน
เราไม่ว่าอะไรกันครับ
จริงๆ search เข้าไปต้นทรง
search ได้เลยเจอเลยต้นทรง
หรือว่าที่
ก็จะเข้า
หรือเข้าไปที่ Classy
ค่ะ
Fan Club
มีเพลงไหนที่แบบ รู้สึกปลื้มเป็นพิเศษไหมคะของแต่ละคน
ก็เพลงแรกเนี่ยนะครับ
เพลงแรกเนี่ย
เราไม่ว่าอะไรกันคือเราอยากจะสื่อว่า เราต่างคนต่างมีความคิดกันได้อยู่ร่วมกันในสังคมได้
อืม
ไม่มีผิดไม่มีถูก
อืม
ต้องอยู่ด้วยกันเราไม่ว่าอะไรกัน
ค่ะ
พี่ทรงอ่ะพี่ทรงเป็นคนที่ ร้องเพลงแข็งแรงมากคนที่มาร้องเพลงในห้องอัดนะครับเขาจะแบบมีความกลัวไมค์กลัวเสียงของตัวเองที่อยู่ในหู เพราะนั้นจะร้องยากมากพี่ทรงนี่เพลงล่าสุดที่พี่ทรงร้องนี่ผมแบบชั่วระยะเวลาหนึ่งข้าวกล่องอะ <laughs> พี่ทรงร้องเสร็จแล้ว
ถ้าถามมุมผมก็ทำงานชุดนี้คือมันง่ายง่ายกว่าปกติอย่างที่บอกคือเราได้คนเก่งๆมาร่วมงาน มันก็เร็วอ่ะคือแค่ใครร้องประโยคนี้คนก็รู้แล้วว่าต้องร้องอะไรอย่างเงี้ย
มันเกี่ยวกับความชอบหรือว่าแนวทางของเราไหมคะสองคนที่มีความคล้ายคลึงกันอยู่มันเลยทำให้เดินหน้าไปได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะมองถึงแฟนเพลงนิดนึงว่าแฟนเพลงของเราเนี่ยคือจะเป็นกลุ่มประมาณไหนที่เขาจะชอบฟัง
ด้วย ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกใจ เพลงของเรา
ผมว่าก็เป็นทางเลือกแล้วกันคือจริงๆเดี๋ยวนี้ผมว่าคนฟังเพลงอ่ะอายุไม่น่าจะเกี่ยวละเพราะว่า
ค่ะ
ผมว่าเดี๋ยวนี้เพลงมันไปทั่วหมดอย่างเด็กยุคใหม่ตอนนี้เห็นบอกว่ากลับไปฟังเพลงเก่ามากๆอ่ะไปขุดกันมา50 60ไม่รู้ไปขุดกันมาจากไหนแล้วดนตรีเก่าๆเลยนะหรือแม้กระทั่งนักดนตรีต่างประเทศที่ตอนนี้วงใหม่ๆเนี่ยเขาก็เอา sound ของเก่าๆมาทำดนตรีกันหมดเลยก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วเรื่องอายุไม่น่ามีส่วนเพียงแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่คิดว่าอยากจะฟังเพลงไทยสบายๆนะครับสามารถร้องตามได้เล่นตามได้ง่ายๆเข้าใจง่ายครับเป็นเพลงฟังแล้วให้แง่คิดอะไรเงี้ยครับ
เข้าใจง่าย
เราได้เอาแนวคิดในการที่เราทำการตลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยเอาเข้ามาใช้มั้งไหมคะ ในการดีไซน์ทุกอย่าง
ผมว่าอยู่ที่จุดประสงค์ก่อนอันดับแรกเนี่ย การทำงานเพลงเนี่ยไม่ได้มองที่เงินเป็นไม่ได้มองที่รายได้เป็นตัวหลักมันไม่เหมือนทำเสื้อผ้าอันนี้ออกมาปุ๊บไงก็ต้องขายให้ได้แต่เพลงเนี่ยเรามองว่ามันเป็นงานศิลปะเพราะฉะนั้นเราก็แค่จะทำยังไงก็ได้ให้คนมีโอกาสฟังมากที่สุด
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเขาชอบคือชอบไม่ชอบคือไม่ชอบเราไม่สามารถไปบอกได้อยู่ต้องซื้อ อย่าพูดคุณซื้อเสื้อคุณต้องซื้อเพราะคุณต้องแข่ง แต่เพลงเนี่ยไม่รู้ให้ซื้อคุณต้องไปทำอะไรหรออะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าผมมองว่าให้มันเป็นทางเลือกแล้วกันเราก็ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด
แล้วอย่างต้นนะคะคือประสบการณ์เราเป็น sound engineer เป็นอะไรอย่างนี้มาอย่างเงี้ย
ครับ
พอเรามาทำเพลงที่เป็นผลงานของเราอ่ะคือเรา เอาตรงนั้นมาใช้ในการดีไซน์เพลงของเรายังไงบ้างคะ
ก็มีบ้างครับมันก็อยู่ที่ความเหมาะสม ของแต่ละเพลงแต่ละช่วงเวลาของเพลงอะครับว่า ตอนนั้นมันอาจจะเหมาะกับ อย่างนี้มากกว่าอะไรอย่างนี้ประมาณนี้แต่โดยพื้นฐานที่ยังเป็น สไตล์ ของพวกเราอยู่
เอาจริงๆมองแล้วบุคลิกก็เหมือนจะแตกต่าง <laughs> ค่อนข้างเยอะนะคะ
สิ้นเชิงครับ
ให้พูดถึงอีกฝ่ายดีกว่า น้องต้นเป็นไงบ้างคะคุณสง
คนนี้เหรอครับก็เท่าที่เจอมาคือเงียบๆจริงๆก็เป็นเงียบๆทั้งคู่แหละก็ต้นเป็นคนที่มีความสามารถเราเห็นอยู่แล้วว่าเขาทำอะไรได้
ค่ะ
แต่งเพลงได้เล่นดนตรีได้แล้วก็ร้องเพลงได้ดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีความตั้งใจขยันในการทำงาน อันนี้คือสิ่งที่เราเห็น
มองพี่สงจริงๆคือมองพี่สงเป็นพี่ใหญ่ของค่ายครับ เป็นคนที่แบบ มีอะไรก็คือ พี่ทรงได้
ได้คืออะไร
<laughs> แบบก็ปรึกษาพี่ทรงได้
<laughs> ได้คืออะไร
อ๋อ
ครับ
ตอนนี้อัลบั้มเรียกว่าเสร็จคือ pre-order แต่ตัวอัลบั้ม
pre-order น่าจะประมาณสิงหา
ทำไปถึงไหนแล้วคะ
ครับตอนนี้ก็ประมาณสัก
สามารถส่งได้สิงหา
70-80% แล้วครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าเพลงที่เป็นเดี่ยวๆที่เราทำเนี่ยคือมีปล่อยกี่เพลงแล้วคะ
คือเราทำเสร็จเป็นซิงเกิลแล้วก็จะปล่อยขึ้นไปนะครับ
ตอนนี้ที่มีให้ฟัง คือทั้งหมดกี่เพลงแล้วคะ
ตอนนี้เพลงหลักๆที่เป็น MV Official คือ1เพลงเราไม่ว่าอะไรกัน
ค่ะ
แต่ว่ามันก็จะมีใน part ของการร้องสดที่เราไปแสดงที่โรงแรมมนเทียนก็จะมีอยู่ในนั้นด้วยครับ
ก็คือเป็นเหมือนเขาอ๋อเป็นคลิปที่สามารถที่
เป็นคลิปที่อยู่ใน Classy Channel ครับ
หาฟังได้ครับ
หาฟังได้ แล้วเดี๋ยวจะทยอยไปเรื่อยๆ
ก็ ค่ะก็ลองเปิดหาฟังกันดูนะคะ ทีนี้นอกจากเหมือนกับได้มีโอกาสที่ไปโชว์คอนเสิร์ตนู้นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมี คอนเสิร์ตของทั้งสองคนให้ดูกันไหมคะ
ถ้าเดี่ยวๆคงยังนะครับ แต่ว่าจะมีเป็นการฉลองครบรอบ 14 ปีของ Classy Records นะครับ
ค่ะ
ก็จะรวมศิลปินในค่าย น่าจะประมาณธันวาคม
ค่ะ
ธันวาครับประมาณกลางๆธันวาครับ
นะครับ ครับก็เป็นศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยแต่หอ
หอเล็กครับ
เล็ก แต่ส่วนตัวผมก็มีเคยจัดคอนเสิร์ตไปแล้ว คนเดียว หมายความว่าเดี่ยวๆ แต่ว่ามี guest ประมาณ 10 กว่าคน <laughs> ก็คือตอนนั้นอยากจะลองดูว่าเราสามารถร้องเพลงอยู่บนเวทีคนเดียวได้ไหม2 ชั่วโมงกว่า 3 ชั่วโมง
แล้วเป็นไงบ้างคะ
สนุกมากครับ หาดูได้ใน YouTube เช่นเดียวกันครับ
และติดใจ
ติดใจครับ
<laughs> ตอนนี้ไม่โดดเดี่ยวอ้างว้างแล้ว
ไม่แล้วทีนี้จะไปเป็นต้นทรงแล้วครับ
มีคู่หู ค่ะและหลังจากนี้ก็คือ
ก็ยังทำงานเพลงกันต่อ
เราก็จะทำงานเป็นคู่
เดี่ยวๆก็ยังต่อได้อยู่คู่ก็มีเดี่ยวก็มีต่อครับ
อ๋อก็ยัง ค่ะ
เพราะว่าเขายังอยู่ 32 October Band ครับ
ค่ะอ๋อ รับจ็อบ <laughs> อยากให้ฝาก นิดนึงค่ะว่าถ้ามีคนสนใจอยากติดตามผลงานแล้วก็อยากติดตามเรื่องส่วนตัวด้วย แต่ละท่านติดตามได้ที่ไหนบ้างคะ
Facebook ปกติครับ
ค่ะ
ธิติ พฤกษ์ชอุ่ม แล้วก็ถ้าผลงานก็จะอยู่ในเพจของ
ค่ะ
Classy Records ครับ
ค่ะ
ของผมก็จะเป็น Facebook ครับธีรวี ปุณณภูมิ
อยากให้ฝาก ผลงานไม่ว่าจะเป็น ด้านไหนของตัวเองที่อาจจะแบบ ไม่ใช่เพลงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผลงานไม่ใช่เพลงก็เป็นแกนสปอร์ตแล้วล่ะครับ <laughs> นะครับ
ต้องอันนี้ต้องฝากแน่นอน
ก็อยากจะรณรงค์ให้คนไทยเนี่ยใช้ของแท้แล้วกัน
ค่ะ
เพราะว่าในไม่ว่าจะเป็นชุดกีฬาเสื้อผ้าหรืออะไรก็ตาม หรือแม้กระทั่ง ซีดีหรือผลงานเพลงเนี่ย
ค่ะ
อยากให้สนับสนุนคนที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เจ้าของเครื่องหมายการค้าจริงๆ
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าถ้าคุณไปซื้อของปลอมของเฟกของที่ไม่ได้รับอนุญาต มันก็จะทำให้เงินเหล่านั้นมันไม่หมุนกลับมาสู่ผู้ผลิตนะครับมันก็จะทำให้ระบบตรงนี้มันพัง
ค่ะ
เหมือนอย่างที่ผ่านๆมาคือ วงการเพลงบ้านเรา วงการหนังบ้านเรานะครับ เราเห็นอยู่แล้วว่ามันพังเพราะว่ามันมีของปลอมเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ก็สนับสนุนสิ่งที่ถูกกฎหมายด้วยนะครับ
ค่ะ
ของผมก็ถ้าไม่มีเรื่องเพลงก็คงเป็นเรื่อง งาน announcer เนี่ยแหละครับ
ค่ะ
<laughs> ก็สามารถติดตามได้ ถ้าเกิดเป็น Facebook ก็คือเข้าไปที่ hashtag เสียงต้น 32ครับ
เสียงต้น32 นะคะ
ครับครับ
ใครอยาก
ฟังตัวอย่างเสียงได้ครับ
ได้เสียงนุ่มๆ
<laughs>
แบบน้องต้นนะคะก็เข้าไปน้องต้นเขารับทุกอย่างค่ะ <laughs> วันนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่าได้ความรู้มากมายนะคะแล้วก็
ครับ
ต้องขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะคะที่
ขอบคุณครับ
ครับ
สละเวลานะคะมาเป็นแขกรับเชิญให้กับ
นี่ครับ
Entertain Talk นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Entertain Talk นะคะแล้วเจอกันในตอนต่อไปค่ะวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ